สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการดูเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างบล็อกบ่าแตกปี สองห้าหนึ่งศูนย์ ครับ จะมีเส้นแตกนะครับ วิ่งตั้งแต่ด้านล่างครับ ผ่านบ่านะครับนะ วิ่งทะลุหู บางองค์ทะลุไปถึงปอปลาเลยนะครับนะ เป็นเส้นคมๆเล็กๆครับ หัวปอปลาจะเป็นลักษณะกลมกลมมนนะครับข้างหูด้านซ้ายครับจะมีลักษณะเป็นเส้นสายฝน จะเป็นลักษณะเป็นเส้นสายฝนเล็กๆคมๆ ตาซ้ายและตาขวาจะมีติ่งแตกติ่งเล็กๆครับวิ่งแตกออกจากตาที่ระลึกครับเป็นเส้นเป็นลักษณะเส้นคมๆครับกระแสของเสี้ยนครับนะครับหรือแรงกระแทกเวลาปั๊มนะครับนะพลิกด้านหลังมาครับเราสังเกตตัวมิจะมีเส้นสายฝนวิ่งเป็นลักษณะแนวเฉียงลงมาคมๆครับเป็นลักษณะเส้นสายฝนเฉียงๆลงมาคมๆเลยขอบขวาส่วนใหญ่จะหนากว่าซ้าย ซ้ายจะเล็กแคบส่วนขวานะครับ ขอบขวาจะหนาทุกเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็นก้อนกากขึ้นนะครับ เนื่องจากขึ้นเนื่องจากเอาบล็อกเก่ามาปั๊มนะครับนะเห็นไหมแล้วก็มีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ ในยันทุกเหรียญจะต้องมีเป็นร่องครับร่องคันนาตรงคอหัวเหรียญทุกเหรียญถ้ามีรอยปลิ้นเยอะๆเงี้ยเป็นเหรียญที่ดูง่ายครับพลิกดูฝั่งขวามือครับ เราจะเห็นนะครับ ตัวตัดจะตัดมาครึ่งนึงแล้วก็ฉีกไป ตัดมาครึ่งนึงแล้วก็ฉีกฝั่งซ้ายด้วยครับ ตัดมาครึ่งนึงแล้วก็ฉีก rare item นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าบ่าแตกยาวไม่ชุบนิกเกิลนะครับนะนี่เป็นอัลปาก้าเปยจะหายากนะครับ สวยๆหลายๆพันถึงหลักหมื่น